กิจการเหล่ากาชาด
ครับอ้าวสวัสดีครับ
บริหารกิจการเหล่ากาชาดและผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่
สามยุค
ใช่ไหม
สามวัฒนธรรม
อยากจังอยากมาสู่ขอ
จีน ไทยพุทธ
มันยกให้
กำลังก้าวสู่มรดกโลก
Prsongkhla เกาะแมวไล่กัน ทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่อง
นะคะ เห็นได้จากนะคะเบื้องต้นเลยนะคะ ก็จะมีนางเงือก ขลาท่านเจษฎาจิตรัตน์ได้กล่าวต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เรียนเชิญ
ประชาชน ซึ่งที่ผ่านมาเหล่ากาชาดจังหวัดเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่สำคัญองค์กรต่างได้ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งมวลเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้
เปิดการประชุม นายกเหล่ากาชาด กรรมการ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดในภาค สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในยุทธศาสตร์ สภากาชาดไทย และสามารถนำมาสู่การปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดจังหวัดได้อย่างถูกต้อง สารแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ซึ่งกันและกัน อันจะ
กำหนดไว้ชัดเจนว่าสภากาชาดไทยนั้นมีบทบาทอยู่สี่ประการ ประชาติตลอดจนผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งส่วนใหญ่ ถ้าเป็นภาคราชการก็มีหน้าที่ดูแลไกของสภากาชาดไทยในส่วนกลาง ในการทำหน้าที่เป็นผู้แทนนำนโยบายวัดกิ่งกาชาดอำเภอที่สำคัญคือกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด และกรรมการกิ่งเนี่ยทำให้บทบาทเรื่องบางราว หน่วยงานเหล่านั้นไม่สามารถจะทำที่ชัดเจน หรือบางอย่างเวลาเกิดไฟไหม้น้ำท่วม อย่างเช่นเหตุการณ์ที่บูโนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ทั้งท่านผู้ว่าการจังหวัด
สำหรับนะคะเบื้องต้นเลยคนแรกค่ะ คุณสุจิตราเจริญค่ะ คุณสุรัตน์รัตนพิสาร คุณเล็กลิ้มว่องลาวิวัฒน์และคุณปรียาดาศิริรัตน์ค่ะเรียนเชิญท่านยืนขึ้นนะคะสำหรับนะคะผู้เรียนเชิญคน สำหรับนะค รับมอบโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะคะโบกสะบัดธงกาชาดด้วยนะคะ ขอ
โอเคครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับ
จังหวัดไหนขอกล้องของจังหวัดนั้นเป็นหลักนะคะจากจังหวัดปัตตานีเรียบร้อยแล้วนะขอบคุณจังหวัดปัตตานีนะคะเรียนเชิญจังหวัดตรังได้ทั้ง เรียบร้อยนะคะขอขอบคุณเหล่ากาชาดจังหวัดตรังค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยไหมคะช่างภาพถ้าเสร็จภารกิจในบริเวณนี้แล้วย้ำนะคะก็สามารถพัก